สวัสดีครับ สวัสดีแฟนฟุตบอลทุกคนทุกท่านนะครับเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ นี้นะครับตัดเกรดทีมชาติไทยครับนัดชนะเวียดนามสองประตูต่อศูนย์ครับรอบรองชนะเลิศนัดแรกนะครับแล้วก็สรุปดาวซัลโวเอเอฟเอฟซูซูกิครับตอนนี้นะครับประกาศนักเตะทีมชาติไทยครบทุกคนครับพร้อมวิเคราะห์หลังเกมนะครับหลังเจอเวียดนามนะครับรอบรองชนะเลิศหลังจากที่แข่งกันไปเรียบร้อยแล้วเมื่อคืนครับ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับฉัตรชัยบุตรพรหมนะครับหกคะแนนครับมีจังหวะหวาดเสียวทำแฟนบอลใจหายไปหลายครั้งนะครับแล้วก็ออกมาทำฟาวล์นอกขอบเขตโทษนะครับจนสุ่มเสี่ยงจะโดนใบแดงในจังหวะนั้นนะครับแล้วก็คนต่อมาธีราทรบุญมาทันนะครับ แปดจุดห้า ครับอาศัยประสบการณ์บนเวทีเจลีกนะครับช่วยให้ทำได้อย่างดีแล้วก็มีจังหวะจ่ายบอลทะลุช่องสวยๆมีความนิ่งอยู่นะครับแล้วก็แน่นอนด้วยครับรับไป แปดจุดห้า ครับกฤษดากาแมนครับเก้าคะแนนยิ่งเล่นยิ่งดีนะครับสำหรับกฤษดากาแมนครับกลายเป็นหัวใจสำคัญในแนวรับของทีมชาติไทยไปแล้วครับมีส่วนกับการขึ้นเกมในจังหวะได้ประตู สองศูนย์ ด้วยนะครับรับไปเก้าคะแนนครับมานูเอลทอมเบียนครับ หกจุดห้า ครับบางจังหวะทำได้ดีครับแต่ก็บางจังหวะก็มีเสียเหลี่ยมผู้เล่นเวียดนามเล็กน้อยนะครับนฤบดินทร์วิรวัฒโนดมนะครับเจ็ดคะแนนครับแม้จะไม่ได้เติมเกมรุกมากนักนะครับแต่ก็ยืนตำแหน่งได้ดีครับไม่ปล่อยให้ผู้เล่นเวียดนามเจาะผ่านไปได้เลยครับไว้ใจได้นะครับสำหรับนฤบดินทร์นะครับรับไปเจ็ดคะแนนครับคุณต่อมาพิธิวัฒน์ครับเจ็ดคะแนนครับช่วยตัดเกมในแดนกลางได้อย่างดีเยี่ยมนะครับสกรีนบอลก่อนถึงแผงหลังได้ดีครับธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรเจ็ดคะแนนครับมีส่วนร่วมกับประตูขึ้นนำด้วยนะครับเพราะว่าเป็นคนจ่ายกดดันนะครับจนทำให้ผู้เล่นเวียดนามสกัดบอลพลาดนะครับก่อนที่บอลจะไปถึงชนาธิปนะครับยิงเข้าไปนะครับคนต่อมาครับสารัชอยู่เย็นครับ แปดจุดห้า ครับมีความขยันไล่บอลครับบทสู้กับแดนกลางเวียดนามได้อย่างไม่ยอมแพ้นะครับแล้วก็จัดไปหนึ่งแอสซิสต์นะครับที่เคาะบอลกับชนาธิปทำให้เกิดประตูที่สองครับทำให้ทีมชาติไทยขึ้นนำสองประตูต่อศูนย์นะครับสารัชอยู่เย็น แปดจุดห้า นะครับชนาธิปสงกระสินเก้าคะแนนครับซัดไปสองประตูครับเลี้ยงกินตัวได้ดีครับน่าจะเสียดายที่ว่ายิงจุดโทษพลาดไม่ก็พลาดไปนะครับทำให้เจ้าตัวหมดโอกาสทำแอสซิสต์ในนัดนี้นะครับเสียดายโอกาสนะครับรับไปเก้าคะแนนครับธีรศิลป์แดงดาเจ็ดคะแนนครับคอยช่วยเก็บบอลในแดนหน้าแล้วก็โดนเวียดนามอัดไปหลายครั้งเลยทีเดียวครับสำหรับธีรศิลป์นะครับมีส่วนร่วมกับประตูที่สองด้วยครับแต่หาจังหวะยิงไม่ค่อยได้นะครับในเกมนี้ครับรับไปเจ็ดคะแนนครับคุณต่อมาสุภโชคสรชาติครับ เจ็ดจุดห้า ครับปั่นป่วนแนวรับของเวียดนามได้ดีครับเรียกฟาวล์ได้หลายครั้งเลยทีเดียวครับก็โดนไปหลายครั้งเลยทีเดียวครับสำหรับสุภโชคสรชาตินะครับขยับมาที่ตัวสำรองครับทิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับ หกจุดห้า ครับลงมาเพื่อสร้างความสดนะครับและก็ดุดันในแดนกลางครับช่วยตัดบอลได้หลายครั้งครับคนต่อมาก็สุภชัยใจเด็ดครับเจ็ดคะแนนครับมีส่วนร่วมกับเกมรุกพอสมควรครับแล้วก็เป็นคนเรียกจุดโทษได้นะครับแต่ว่าชนาธิปสงกระสินได้ยิงไม่เข้านะครับคนต่อมาครับวรชิต หกจุดห้า ครับลงมาเพื่อเชื่อมเกมแดนกลางครับจากกลางไปหน้าครับได้ หกจุดห้า ครับส่วนนัดต่อไปของทีมชาติไทยครับในอาเซียนคัพนะครับรอบรองชนะเลิศนัดที่สองครับไทยพบกับเวียดนามครับในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก นะครับเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับฝากเชียร์ฝากชมกันด้วยนะครับให้กำลังใจทีมชาติไทยด้วยครับแต่ทีมชาติไทยกุมความได้เปรียบไปแล้วนะครับเพราะว่าในนัดแรกชนะไปสองประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็รอบรองชนะเลิศนะครับไม่มีประตูอเวโกนะครับเพราะว่าใช้สนามกลางเป็นการแข่งขันนะครับด้วยสถานการณ์ที่เกิดโรคระบาดนะครับก็เลยไม่มีนัดเหย้าเยือนนะครับแล้วก็สรุปดาวซัลโวอาเซียนคัพที่นำอยู่ตอนนี้นะครับเป็นซาฟารีราซิตนะครับมาเลเซียสี่ประตูนะครับแล้วก็เบียนเบนิโดนะครับของฟิลิปปินส์สี่ประตูครับแล้วก็อันดับที่ร่วมอีกคนก็เป็นธีรศิลป์แดงดาของทีมชาติไทยนะครับส่วนที่สามประตูก็มีราฟานจายานครับของอินโดนีเซียนะครับนี่คือดาวซัลโวที่นำอยู่ตอนนี้ของเอเอฟซูซูกิครับในครั้งนี้ครับขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณมากครับ